มันมันตามแสดงมันตามอะไรไปมันตามไป
แดนเซอร์เราขาวของเรานี้ได้ต้นกล้วยนะคะมาให้น้องช้างนะคะดูแดนเซอร์เราขาวของเรานะคะ
มันตามไปเอาอ่ะ ตามไปกัด วันนั้น เห็นมันเอาแมงคามมาไหม
โอ้โหกางเกงสีชมพูอ่ะ
เอาแมงคามมาดิ
ใส่เกงในแม่แดนเซอร์เราขาวอ่ะ กางเกงจะหลุดตูดแล้วแดนเซอร์เราขาวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดตูดออกคลิปทำไงเนี่ย
เวียนโนมักล่อนไลน์โนน
อ่าแดนเซอร์เราขาวของเรานะคะพูดภาษาเสียงในฟิล์มแล้วค่ะฟังไม่ออกนะคะ
นี่มอดเหรอ
<laughs> คนไลค์ก็ฟังไม่ออก
น้องเคฟเดิม บ้านบ้านบันร้อนก็ปัญเยีย
บ้านไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะคนสระแก้วนะคะฟังภาษาเขมรไม่ออกเลยค่ะ
บ้านดาตี
ออกบ้างไม่ออกบ้าง อันนี้พี่ควานของเรานะคะฝ่ายจัดหา
อ่า
ฝ่ายจัดหาอาหารช้างนะคะ
ปิงมัดปิงได้เฮ้ยกี่พยาบาลโอยโน
อ่าแดนเซอร์ของเราตอนนี้อยู่พิกัดจังหวัดสุรินทร์นะคะอำเภอเมืองพิกัดจังหวัดสุรินทร์นะคะ ดูแดนเซอร์เราขาวของเรานะคะ ใครอยากสมัครเป็นแฟนแดนเซอร์เราขาว
เจ๊ตัวกร้อยหน่อย
ยกมือขึ้นเลยค่ะ
พี่ตันเจ๊ตัวกร้อยหน่อยตัวรวมมี
โสดสนิทค่ะตอนนี้
ป่ารถ
เอาน้องเขาไปเที่ยวสระน้ำหน่อย
เจ๊ตัวกร้อยหน่อย ไอ้ที่ดารถไปเนิ่นว่ะเจอเจ๊เลี้ยงยะลุงเลี้ยงเราเลี้ยงล้อแล้ว
อ๋อวันนี้จะพาไปแพนะคะ อีกสองวันแหล่งท่องเที่ยวเปิดแล้วค่ะแพแพริมน้ำของเราจะเปิดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะรับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ จะรับนักท่องเที่ยวมีกิจกรรมพาขี่ช้างร่องแพแล้วนะคะตอนนี้
กินปุ้งที
เพื่อนๆท่านใดพิกัดใกล้ๆจังหวัดสุรินทร์นะคะเชิญค่ะ ติดต่อมาได้นะคะ ที่เพจช้างไทยสี่ห้าเก้านะคะ มาที่เพจของเราได้มา เอฟ ซี น้อยออกออกคลิปออกคลิปสิ
ขี่รถได้ขี่รถเต้า
พี่เหลาพี่เหลาครู
อ่าตอนนี้นะคะ
เอ๊ะกินปุ้งซีไอ้ตัวยุ่งเกโน
ตอนนี้แพริมน้ำเปิดแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศแพริมน้ำนะคะ แพริมน้ำของเราเปิด วันที่หนึ่งนะคะวันที่หนึ่งนะคะ
เราเข้าไปเองไม่โจรไป
หนึ่งตุลาคมนะคะ
มันหนูล้างมือแล้วไงเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเอาช้างของเราไปแห่นะคะไปเป็นอ่า ประธานแพนะคะ
แล้วพี่หยกกลับมายังเห็นเขากลับมาหมดแล้วพี่หยกไปไหนเนี่ยฮะ
เดี๋ยวประธานแพก็จะขึ้นขี่นะคะ
กลับมาเลยเจียนได้บ้านมาเลย
ขึ้นขี่ช้างน้อยของเราเดี๋ยวช้างน้อยของเราไปร่วมขบวนนะคะ
นี่นะพี่
ไปร่วมพิธีเปิด แพริมน้ำนะคะบรรยากาศสองร้อยกว่าหลังนะคะเป็นแพที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองสุรินทร์นะคะ ตอนนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
เจาะมุกเจาะมุกบัดนั้น
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะพิกัดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ตำบลสวายนะคะใครจะมาเที่ยว
เจียไปเจียบค้างเนี่ยเลี้ยงยะเวียดับแต่เวียทำ
ก็มาชมน้องช้างของเราที่แพริมน้ำได้นะคะ คลิปวิดีโอของเราอัดยาวไม่ได้นะคะสำหรับคลิปคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ